ผม ผมมองว่าประโยชน์ของต้นทองหลางเนี่ย หนึ่ง เรา เราเป็น คือวัตถุดิบในการที่เราจะมาต่อเชื้อของจุลินทรีย์เนี่ย เราต้องมีใบทองหลางก่อนองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นน่ะ ส่วนหนึ่งคือเราต้องมีต้นทองหลางในแปลง แล้วประโยชน์ที่เราจะได้จากต้นทองหลางคือเขาเป็นตัวล่อแมลงด้วยครับ ล่อแมลงมา มาอยู่ที่ต้น คือลด ลดการระบาดบนจากในต้นทุเรียนนะครับ มาอยู่ที่ต้นทองหลาง ล่อแมลงแล้วก็เขามีสารที่ทำให้แมลงเนี่ยเป็นอัมพาตหรือท้องเสียตายไปด้วยครับ ก็คือเป็นการตัดวงจรแมลงไปในตัวด้วย คือผมเลยเอาข้อดีของตรงเนี้ยมาปลูกทองหลางในแปลง เพราะว่าแปลงเนี้ยประมาณ ยี่สิบ ไร่ ผมลงทองหลางไป สี่ร้อยกว่าต้น ก็คือผมจะปลูกด้วยความที่ว่าผมปลูกระยะ แปดคูณเจ็ด แล้วต้นคู่เนี่ยมันไม่ห่างมาก ผมก็เลยใช้วิธีว่าผมปลูก อ่า ร่องเว้นร่องนะครับ อ่า ผมปลูกร่องเว้นร่องทองหลางนะครับ ปลูกร่องเว้นร่องเพื่อให้มีลมโฟบ้าง
อันนี้แล้วแต่ความชอบคนนะครับ ในมุมผมเนาะ ถ้าผมชอบทองหลางผมอาจจะมองว่าใส่น้อยไป อันนี้แล้วแต่คนนะ คือคือทางคุณกุ๊กเนี่ยเขาเริ่มจากเคมีมาก่อน
ครับ
ลักษณะของการทำเคมีเนี่ยชอบแปลงสวยๆ
ใช่ครับ
แปลงโล่งๆ หญ้าไม่โต
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าคนทำอินทรีย์เนี่ยเขาจะคิดอีกอย่างหนึ่งเขาจะคิดว่าทุกอย่างมีประโยชน์หมด สมมติการตัดหญ้าก็เป็นการเพิ่มต้นทุนเนาะ เราทำยังไงก็ตามให้ต้นทุนเราต่ำสุด ยิ่งต้นทุนเราต่ำเท่าไหร่ คุณภาพผลิตภัณฑ์เราดีตรงกันข้ามกับต้นทุนเนาะ เกษตรกรจะอยู่ได้ ยิ่งพึ่งพาตัวเองได้มากเท่าสุดเท่าไหร่เกษตรกรก็ยิ่งมีโอกาสลดต้นทุนได้มากเท่านั้น ยิ่งลดต้นทุนได้มากเท่าไหร่โอกาสที่เกษตรกรจะขาดทุนก็น้อยเท่านั้น ทองหลางเนี่ยจริงๆก็คือเป็นหัวใจสำคัญเนาะ
ครับ
วันหน้าเนี่ยรากทองหลางมันใหญ่เนาะมันอาจจะให้ปุ๋ยทุเรียนปุ๋ยก็เบาลง
ครับ
เนาะทำหน้าที่โบกไล่แมลงให้ไปที่อื่น แล้วตัวมันก็ใช้เป็นอะไรครับ ใช้เป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสูตรหนึ่งสูตรสองหรือเอ็กโตไฟมันก็ใช้หน้าที่คุมโรคพอมันคุมถึงจุดหนึ่งปุ๊บอาจจะพ่นน้อยลง
ครับ
นี่ที่เกษตรกรแล้วก็คอยหมั่นสังเกตดูว่าอ่ะถ้าเรารับได้ก็ค่อยๆสังเกต
ครับ
ถ้ารับไม่ได้ก็ทำเป็นตาราง
ครับ
ถึงเวลาเจ็ดวันพ่นสิบวันพ่นก็ว่ากันไปนะครับ ให้ดูให้ดูพื้นที่หน้างานเป็นหลัก
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทางคุณกุ๊กมากที่ให้มาให้ประสบการณ์เนาะจากสิ่งที่ได้ประโยชน์และข้อผิดพลาดเพื่อให้คนอื่นไม่ต้องเสียเวลาให้เรียนรู้ว่าอ๋ออย่างนี้ให้ระวังนะครับก็คือย้ำอีกครั้งนะให้ระวังเรื่องความเข้มข้น
ครับ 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 ครับ
กับความสม่ำเสมอเนาะการใช้จุลินทรีย์เนี่ยสำคัญเรื่องความเข้มข้นความสม่ำเสมอ ต้นทุนเราเนี่ยเราสอนเราสอนวิธีการขยายเชื้ออยู่แล้วแปลว่าอะไรต้นทุนมันต่ำมาก เดี๋ยวเราจะให้เขาให้ทางนี้สอนขยายเชื้อให้ดูนะครับท้ายคลิปว่าขยายเชื้อทำยังไงนะครับ ให้เป็นประโยชน์เนาะเวลาใครดูปุ๊บชอบถามว่าขยายยังไงอ่ะวันนี้วันนี้พิเศษ
ได้ครับได้ครับอาจารย์
ท้ายคลิป ทุกสวนทุกสวนต้องทำให้ดูว่าขยายเชื้อยังไง
ครับ ครับ
นะครับ เวลาดูคลิปเดียวกันจะได้รู้เรื่องเลยว่าอ่ะนี่นะขยายเชื้อแบบนี้ใช้แบบนี้
ครับ
นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับเรียนเชิญครับผม